สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมสวนข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะนะคะสวนข้าวโพดนะคะ ปลูกยาวอย่างนี้เลยนะคะ นะคะ เป็นที่ เชิงเขานะคะ เป็นที่เชิงเขาค่ะนะคะถัดไปที่มีร่มทำเป็นร่มกลางนั้นเป็นทุเรียนนะคะ เขาก็เลยแบ่งปลูกนะคะ จากที่โค่นยางไปแล้วนะคะเขาก็เลยมาแบ่งปลูกนะคะ เป็น ผัก เนาะแล้วก็เป็นสวนทุเรียนนะคะ นะคะ นี่คือสวนข้าวโพดค่ะ นะคะ ปลูกเชิงเขานะคะ นี่ค่ะเชิงเขานะคะ เขาก็สูงชันอย่างนี้นะคะ นะคะ นะคะ สวยมากเลยค่ะนะคะ ขึ้นเขียวก็จีเลยนะ นะ นะคะ ถัดไปจากสวนข้าวโพดนู้นก็เป็นป่าปาล์มนะคะ เขาจะแบ่งปลูกหลายอย่างนะคะ นะคะ นี่ค่ะสวนข้าวโพดนะคะ นะคะ ข้าวโพดนี่ก็ ข้าวโพดนี่ก็หลายวันแล้วนะ อาทิตย์นึงได้แล้วแหละนะคะอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ แล้วก็ประมาณเดือนกว่าๆก็เก็บได้แล้วนะคะ ก็จะมีฝักนะคะข้าวโพดนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นข้าวโพดนะคะ สมบูรณ์มากเลยค่ะนะคะ อยู่เชิงเขานะคะ ต้นอ้วนมาก นะคะ นี่ค่ะ ต้นข้าวโพดนะคะ อ้วนมากเลยนะคะ นะคะ เนาะ ก็วันนี้มาถ่ายให้ชมดูเนาะดูวิวด้วยนะคะ อ่าข้าวโพดนี่ก็ประมาณเดือนครึ่ง นะคะ เดือนครึ่งนะคะ นะคะ วิวมาสวยมากเลยค่ะ ก็เลย เก็บภาพมาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็เป็น อ่าถัดไปก็เป็นสวนยาง แล้วก็เป็นภูเขานะคะ นี่ค่ะภูเขาเนาะ สวยมากเลยค่ะภูเขานะคะ นะคะนี่ค่ะนะคะ อันนี้เป็นสวนยางนะที่เขาโค่นแล้ว เขาก็เลยปลูกผัก ผสมผสาน เนาะปลูกทุเรียน ปลูกปาล์มนะคะเขาแบ่งปลูกเนาะ นะคะ นี่ก็เป็นหนำในสวนเขานะคะ เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่ในนี้นะคะ นะคะ นี่ก็เป็นหนำที่พักเนาะ เขาทำไว้พักร้อนเวลาทำสุมาเข้าสวนนะจ๊ะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ อากาศวันนี้ก็ แดดอ่อนๆนะ แล้วก็ <laughs> ฝนลงเม็ดนิดหน่อยนะปล่อยๆนะ แดดไม่มีนะคะ แดดอ่อนมากเลยนะคะ นะคะ สวยนะคะสวนข้าวโพดเนาะ ก็อีกนู่นแหละประมาณอีกเดือนหนึ่งนู่นแหละนะคะ มาดูผลผลิตกันนะคะ เป็นข้าวโพด อ่า สวิตนะข้าวโพดเหลืองนะ นะคะ สีเหลืองนะคะข้าวโพดสีเหลืองนะจ้า นะคะ สวยมากเลยค่ะ ชมวิวด้วยสวยนะ เนาะชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ นะคะ